สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้ากะทินะคะ ซึ่งเป็นแมวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่เองค่ะ กะทิเป็นแมวบ้านๆปกตินี่แหละค่ะที่ได้มาจากเพื่อน เนื่องจากว่าที่บ้านเคยมีแมวอยู่ตัวหนึ่งแต่มันก็หายไปไหนไม่รู้เป็นเวลาตั้งหนึ่งเดือน แล้วก็ไม่กลับมาอีกสักที ตัวนั้นชื่อว่าบลิงค์มีสีขาวดำเหมือนกับกะทินั่นแหละค่ะทำไมแม่ถึงเลือกสีนี้มาเลี้ยงอีกครั้ง เพราะอยากที่จะแก้ตัวกับการเลี้ยงแมวว่าจะเลี้ยงให้มันดีขึ้นกะทิเป็นแมวที่ร่าเริงนะแต่ในทางกลับกันกะทิก็ขี้เซาเหมือนกัน กะทิจะชอบกินปลาทูมากๆทั้งปลาทูตามตลาดหรือว่าปลาทูกระป๋องแบบอาหารแมวกะทิก็กิน พอกะทิกินเสร็จก็ตามสเต็ปเลยค่ะหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแต่ก่อนที่กะทิจะนอนหลังจากกินกะทิก็จะทำความสะอาดก่อนอยู่นะคะ กะทิจะค่อยๆเลียที่อุ้งเท้าของตัวเองและทำความสะอาดส่วนต่างๆยกเว้นปากนะคะอันนี้คือเราก็ต้องเช็ดให้น้องก่อน จากนั้นก็กินน้ำด้วยถึงบางทีจะไม่กินก็เถอะ พอกะทิได้นอนเข้าสู่โหมดชาร์จแบตกะทิจะน่ารักมากๆตัวเล็กๆ เนื่องจากกะทินะคะอายุเพิ่งได้หนึ่งเดือนกะทิก็จะมีนิสัยขี้เล่นมากๆเลยเนื่องจากตื่นกะทิก็จะร้องเหมียวเหมียวมองหาคนแล้วก็วิ่งเข้าหาคนพอเจอเป้าหมายกะทิก็จะตั้งท่าสายตูดพุ่งเข้าไปหยอกล้อไม่ว่าจะเล็บเอยกัดเอยสารพัดเลยล่ะค่ะตามภาษาแมวเด็กแหละหยอกเล่นๆเจ็บไม่มากแมวก็เหมือนกับคนนี่แหละค่ะมีความรู้สึกมีความนึกคิดมีความผูกพันถ้าเราเอาน้องแมวมาเลี้ยงแล้วก็ต้องใส่ใจเขาให้มากๆตัวเราเองมีอะไรทำหลายอย่างได้พบผู้คนมากมายได้พบสิ่งต่างๆเสมอแต่จงจำไว้เลยนะคะว่าสำหรับเจ้าตัว น้องแมวเหมียวแล้วเขาจะมีเราแค่คนเดียว